หรือเปล่าล่ะ
เจ็บตัวเรื่องอะไรอะ
เอาก็กลัวจะเจ็บตัว
รักกันมันต้องช่วยเหลือกันยามที่เราลำบาก
จะให้ช่วยยังไงบอกก่อนจะได้รักถูก
ขอแขนซ้ายข้างหนึ่ง
มาไงเนี่ยมันเจ็บตัวแล้วเนี่ย
มันมันหมายความว่าไงเองคิดไปไหนเนี่ย
ก็จะเอาแขนซ้ายไปทำไมเรา
มันไม่ได้มาตัดแขนแล้วมาต่อกันมันต่อไม่ได้แต่ที่ขอเนี่ยหมายถึงว่าให้มันนั่งข้างหลังเราแล้วก็แกล้งทำเป็นแขนซ้ายให้หน่อย
อ๋อ
เออหลอกเขาอะ
ไหนลองลองลองทำเลยลองทำเลย
ลองดิเออขึ้นมา เฮ้ยเองคอยดูนะเดี๋ยวจันที่มานั่งตรงนั้นน่ะ
พี่ค่ะ
เออ อ่ะเนี่ยดูตรงนั้นนะเดี๋ยวจันที่มาเออเองนั่งใกล้ๆกลัวอะไรเนี่ย
มึงกลัวอะไร
หาอะไร
งด เล่นจังเลยอสูรสวรรค์ หายเลือดให้เต็มเวทีไปหมด
อืมจะบ่นอะไรนักหนาวะ
ถุงเท้าขาวๆก็เอาให้ดัง
เนอะไม่ต้องบ่นมากหรอก การแสดง
ชอบอะไร
ไม่ชอบ ชอบสิวะ
คนดูชอบ
เออมึงนี่มาพาเคิร์ฟตลอดเลยเอาละเดี๋ยวคอยดูนะ นั่งข้างหลังจันที่มามานั่งตรงนั้นเฮ้ยเอ็งไปดูที่ว่าเนียนไหมดูดู ดูนะ ยังไง
ได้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 เอาเอาเอาแขนเอาแขนออกมา
ฟังสายตาได้ไหม ฮะ
เออนั่นแหละนั่นแหละ
เอออ่ะ
ได้
เรียบร้อยแล้วนะ
พะยะค่ะ
งั้นมันต้องซ้อมบทซะหน่อย ทำอะไรวะเนี่ย
มึงทำอะไรอ่ะ
เลื่อนไอโฟน
ไม่ไม่ต้องจันที่มามาเราเก็บ ไอโฟน นิ่งเลยเดี๋ยวเห็น มันต้องซ้อม ซ้อม จันที่มามาถึงเราเจอหน้าจันที่มาปั๊บ จันที่มาถวายบังคมเราเราก็ต้องเจริญสุขแบบนี้ เองอยู่เฉยๆดิมืออยู่งี้เดี๋ยวข้าทำงี้อ่าเจริญสุข แนะนำตัวเองให้รู้จักพอจันที่มาเขาพูดปุ๊บปั๊บเราพูดต่อไปเราบาสลองกษัตริย์พม่าผู้ยิ่งใหญ่ เออ
ต้องโยกด้วยเป็นพม่า
เออแล้วก็โยกเก๋ๆแบบพม่าเออสวยเลยแจ๋วแจ๋วแจ๋วจำไว้นะอันนี้แนะนำตัวพอเจอหน้าปุ๊บเห็นจันที่มาปุ๊บ ชอบชอบมันก็ต้องเอามือมาที่นี่อย่างนี้เออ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 โยกใกล้ไปใกล้ไปนี่อย่างนี้อ่าแล้วโยกเก๋ๆแบบพม่าปั๊บ พอเจอปุ๊บนึกรักขึ้นมามันก็ต้องมีบทรักอ่ะพอรักปุ๊บรักอ่ะทำมือรักเออแล้วก็โยก ไม่ต้องไม่ต้องจีบไม่ต้องจีบวางไว้เฉยไม่ต้องไม่ต้องเออโยกไปโยกเออปั๊บเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ พอจะที่มาทำให้เราไม่พอใจมันก็ต้องโกรธพอโกรธเนี่ย มันต้องอันนี้มันต้องใช้ทริคเยอะมากเลยนะพอโกรธปุ๊บเราจะกระทืบเท้าปุ๊บเองก็ ตีหน้าขาค่ะ
หน้าขา
เออเอาเราดูนะบังอาจ
อ้าวซ้อมซ้อม
โอ้ย มอะไรเนี่ยหน้าขาอยู่นี่ มันนี่ผิดตลอดเลย เอานะพร้อมยัง
ได้ยัง
พร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วนะ
จะไปเรียกมาแล้วนะ
เดี๋ยวไปตามจันทิมาก่อนพะยะค่ะ
อย่าให้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เลยไปเอาข้าวมาให้กินด้วย
ฮะ
หิวข้าว
แล้วมึงจะมากินอะไรตอนนี้ล่ะ
เฮ้ย
กูหิวอ่ะ
เออเดี๋ยวหา
ตอนนี้ไม่ได้
ต้องกินนะเดี๋ยวแขนตก
งั้นรีบไปเอามาเลย
เดี๋ยวไม่มีกำลังนะ
เออเออเออ
โอ้
ไปถ้าอย่างนั้น
มด
เบิกตัวจันทิมามาขึ้นเฝ้าข้า เอ็งอย่าให้เขาจับได้นะ
ไม่จับไม่จับ
สำคัญที่สุดนะ
เข้าไปก่อน จันทิมา หากแม้ว่าเจ้ามีโอกาส ได้กราบทูลต่อกษัตริย์บาสลอง ให้เจ้ากราบทูลไปว่าเจ้าเป็นหญิง มิใช่ชายนะจันทิมา
เออเจริญสุข
เป็นนางเอกนะคะ
เป็นยังไง อังสุมา จันทิมาเนี่ย ฮะ
แขนด้วนไปแล้ว
นิ่งไว้ก่อน เนียนๆไป
มึงอย่าบอกเขานะว่าเจ้าแขนด้วนนะ
เฮ้ยอังสุมา ว่าแต่ ไปเจอจันทิมาและจับตัวมาได้หรือไม่ ถ้าจับมาได้แล้ว มันอยู่ทางไหนวะเฮ้ยมึงมองมันอยู่ทางไหนวะซ้ายหรือขวาวะ
จันทิมา อยู่ประหัตถ์ด้านขวาพะยะค่ะ
ด้านขวาเหรอ จันทิมาเหรอ
คำใหญ่
เงยหน้าขึ้น
หม่อมฉันจันที่มา ถวายบังคมพะยะค่ะ
จันทิมา ว่าใช่แล้วใช่ แล้ว จัน ทิมา งามสง่านวลน้อง เออ เมื่อมองไกล ที่มาเหรอ มาแลกเจอรู้จัก รักหมดเนื้อใจ โอ้สามวัยตาหวาน เออ ต้องการเจ้า ถอย ถอยถอย ถอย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 เออถอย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  ถอยถอยถอยค่อยๆถอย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 เออถอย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 เออ ไม่มีอะไรไม่ต้องตกใจมาขึ้นเฝ้าแล้วก็ดี จะแนะนำตัวเองให้รู้จัก เรากษัตริย์บาสรองผู้ยิ่งใหญ่ เออ ผู้ยิ่งใหญ่เออ แม่ เจอหน้ากันสักทีนะ ข้าก็อยากจะรู้ ว่าเจ้า จะเป็นหญิงหรือว่าเป็นชาย จำไว้นะ ถ้าเป็นหญิง
กินน้ำสิ
เรา จะแต่งงานด้วย แต่ ถ้าเป็นชาย เราจะโกรธ อายทำไม
อายทำไมเบลเลอร์เบอเตอ
เป็นไง จันทิมา รูปร่างหน้าตาสง่างาม อืม สมแล้วที่ข้ารอคอย ไม่ต้องตกใจ เวลาข้าเจอใครแปลกหน้าข้าจะหิวเป็นปกติ ว่าแต่เจ้าเถอะ จันทิมา มีน้ำไหม อืม ชื่นใจ เฮ้ยทีหลังมึงอย่าเอามานะเป๊ปซี่อ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันไม่อร่อย
ต้องเอาอะไร
เอสสิวะอร่อยที่สุด อืม
เอ๊ะอร่อยที่สุดเหรอ
อืม
มันจะโล่งคอได้ไง
ทำไม
ต้องกินอีกอันนึงถึงจะโล่งคอ
อะไรวะ
เต๋า
กูไม่เคยเห็นน่ะน้ำอะไรพี่เต๋า เออ
ไปเอสทำไมล่ะ
เอาละ เจ้าตอบข้ามาสิว่าเจ้าเป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นชาย ไม่มีอะไรปกตินะ
ขอเดชะพี่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือว่าเป็นชาย ก็คงจะไม่สำคัญ เพราะตอนนี้หม่อมฉันได้รู้ความจริงแล้ว ว่าองค์จอมกษัตริย์บาสลองผู้ยิ่งใหญ่ มีพระกรข้างเดียวพะยะค่ะ
บังอาจยิ่งนะไหนพระกรข้างเดียวที่ไหนเรามีแขนสองข้างไม่เห็นหรือไง ไม่ต้อง
ไม่เอา
เขารู้แล้ว
เอา เอาน้ำสักหน่อย
ไม่เอา ไม่เป็นไร รู้แล้วก็ดี จะได้ไม่ต้องมีอะไรปิดบังกัน เรายอมรับ เรามีพระกรข้างเดียว และเจ้าล่ะ ยอมรับเรามา ว่าเจ้าเป็นหญิงหรือว่าเป็นชาย
เกล้ากระหม่อมฉันจันที่มา เป็นชายพี่ค่ะ
เป็นหญิง กูจะแต่งงานด้วย ถ้าเป็นชาย ไอ้อังสุมา ดาบของมึงเนี่ยกูว่ามันยังคมอยู่แหละ รับคำสั่งและปฏิบัติตาม จับตัวไอ้จันทิมา ขึ้นสู่บัลลังก์ แล้วตัดหัวมันต่อหน้ากูบัดเดี๋ยวนี้ไป
องค์บาสลอง
จับตัวมันมา
พระองค์บาทรงมีคำสั่ง ให้อังสุมาเป็นเพชฌฆาตเอาชีวิตของจันทิมา